เดี๋ยว
สวัสดีค่ะสองพี่น้องพากินพาเที่ยวมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ <laughs> คุณลูกคุณเองเนาะมื้อนี้มีปลาเผานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ เนี่ย น้ำจิ้มถั่วเฮาตำเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเอ้ยน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ซีฟู้ด
เออบอกกันว่าถือได้อยู่นี่เอาเธอตูดปลาไปข้างหน้าเออ
อันนี้ก็จะเป็นยำนะคะ
ยำวุ้นเส้นโบราณนะคะ อันนี้ยำวุ้นเส้นโบราณแซ่บด้วยค่ะแซ่บแซ่บเบิ่งสีคือสิบ่เผ็ดแต่ว่าเพิ่นหั่นพริกไอ้ขี้หนูใส่น้ำนะคะเผ็ดแล้วก็แซ่บนำอันนั้นผัก
อันนี้ก็จะเป็นผักเข้านะคะ
แมนมานี่ผักโอ้มีหลายอย่างค่ะ มีโหระพาผักชีหอมเนาะ
ผักชีหอมต้นหอมสะระแหน่
แล้วก็อันผักกาดขาว
ขาว
ผักคงผักคอดก็มีค่ะ เต็มเลย อันนี้ก็เป็นเส้นหมี่เส้นขนมจีนนะคะ มาค่ะ กินกันเลยเอาผักลงข้างล่างก็ได้ ผักลงข้างล่างก็ได้ ขออนุญาตเอาผักลงข้างล่างด้วยค่ะนี่นะคะเอาเอาไปข้างๆนี่แหละขนมจีน กิน เธอฉันจะกินอันนี้นะเธอตูดผ่านไป <laughs> เลยค่ะ กินหลายอย่างเลยมื้อนี้ เอาซ่อมไปใส่เนี่ยนะคะยำมันโบราณเนาะเพิ่นจะมีพริกแห้งเสียเนี่ยแซ่บเด้อมาเลยค่ะ
นี่ก็สิน้ำจีนเนาะนี่เนาะ
เมี่ยงปลาเผานะคะ กินเลยค่ะแซ่บปลาเผาแต่ว่าน้ำจิ้มแปะซะ
แปะซะอีสานนะคะ ใส่เบิดคู่ผักเลยพี่น้อง
ถือกล้อง ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยกล้องเต้น
เออ
ใส่เบิดทุกอย่าง
แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไป
แซ่บแห้งด้วยเนี่ยแซ่บปะเนี่ยค่ะ วิธีกินนะคะก็จะเป็นจังซี่เนาะกินคือเมี่ยงเลยเนาะเฮาก็สิเอาเนื้อปลาใส่แล้วเฮาก็สิใส่น้ำจิ้มอุ้ยคือคำนี้ปากฉันสิหลงบ่เนี่ยนี่นะคะน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มใส่ป๊าดพี่น้องเอ้ยบัดนี้คุณน่ะ <laughs> นี่นะคะ เป็นคล้ายๆเมี่ยงปลาค่ะ
เมี่ยงปลาเผา
ครับ
ใส่ขนมจีน น้ำจิ้มตำเอง แซ่บปะเนี่ย
ตำโดยเชฟผู้น้อง แซ่บจิ้มแซ่บเด้ แซ่บกูสึ
อันเจอเขามันบ่แซ่บมันบ่เข้มข้น
นี่นะคะ
บ่เข้มข้นก็เฮ็ดเองนะคะคือเขา
ต้นหอม แซ่บ แซ่บแห้ง แซ่บ มะขม
ผักสลัด
สลัดแก้ว ตกใจเบิด
โอ้พี่น้องนะว่าแล้วว่าแล้วตก
ไม่ ไม่
บ่ได้ดอกว่าอยู่
อุ้ยฉันเผ็ดอันนี้ เผ็ดอันอิหยังเกาะ
ยำบ่
เออ เผ็ดบักพริก พี่น้องมึงเด้อ โอ้ แต่ปากกว้างกว่านี้คือสิดีเนาะ พี่น้อง
อันผักเข้ากะหลายเนาะ
จักคุณ เอาแม่นะผักขวาดคุณ เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย นี่แล้วก็ยัง นี่หาบักนี่เด้อ นี่ก็ มาดึงปาก เธอเบิ่ง แซ่บ เพิ่นก็สิสงสัยกันมันบ่ขมบ่สิว่าเนาะ
ขมอยู่
ก็ขมอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าคันมักกินขม ใส่อันนี้นำ น้ำเผ็ด
แซ่บ แซ่บใส่กัน มันจะออกแบบ
แซ่บใส่กันเออ
เปรี้ยวๆ
มันสิอมเปรี้ยวอมหวาน แซ่บ บักพริกนี่ อันแดงๆ นี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ บักพริกเพิ่นหั่นใส่น่ะ แซ่บย้อนบักพริกเนี่ย แซ่บ มันสิงับออก กะเกรงใจพี่น้อง ค่ะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้เนาะ ก็มากินปลาเผาให้เบิ่งนะคะ ก็ผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็ไปหาซื้อมากินเด้อ โอ้ย เดิกปานนี้ ตลาดปิดเด้อ
ตลาดกำลังสิปิดบ่คะนี่
แม่น เพราะว่าเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็มาฮอดตลาดเขากำลังปิดพอดี ก็มีแต่ปลาเผานี่แหละค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวนำแน่เด้อค่ะ ก็เอาไว้คลิปหน้าว่าสิมาพากันกินหยังอีกเนาะ ว่าสิพาเฮ็ดเมนูหยังจังซี้
ค่ะ
เมนูต่อไปเมนูหยังเฮา สิหาเมนูแบบแปลกๆ มาเฮ็ดสู่กินนะคะ แบบเมนูที่คนอื่นแบบยังบ่ทันได้เฮ็ดนะ ก็ฝากกดติดตามนำแน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ปิดกันเด้อ